วิธีเอาตัวรอด ฉุกเฉินในสถานการณ์ที่ หัวชาร์จ ล็อกติดอยู่กับรถนะครับ ในกรณีที่เราไปชาร์จ ไฟที่ตู้ DC นะครับ อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าแบบ ตู้ การสื่อสารระหว่างตู้กับรถผิดพลาด หรือมีไฟค้างในระบบ หัวชาร์จมันจะล็อก ไม่สามารถดึงออกได้นะครับ อันนี้สมมติอันนี้ยังไม่ล็อกแต่ผมสมมุติว่ามันล็อกนะครับ ดึงไม่ออกขั้วที่ล็อกมันล็อกอยู่เดือยมันถ้าดึงฝืนดึงอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันรับ MG มันจะมีสลัก ดึงให้ปลดล็อกฉุกเฉิน อยู่ใน ฝากระโปรงนะครับ ต้องไปเปิดฝากระโปรง สำหรับ ZSEV นะครับ 2019 ตัวปลดล็อก สลักฉุกเฉินจะอยู่ ด้านหน้าทางด้านขวานะครับ ตรงด้าน ใกล้ๆแบตเตอรี่ 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสายสลิงตรงนี้ เราก็ดึงให้มันจะออกมานิดนึง แล้วดึงค้างไว้แล้วก็ สามารถดึง หัวชาร์จออกได้นะครับ สำหรับ MG ES นะครับ ก็ต้องเปิดฝากระโปรงเหมือนกัน ตัวดึง ปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนี่ครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ฝาปิดนะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ ตรงด้านหน้า ล้วงไป นิดนึง ห่วงเขาจะมัดไว้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีห่วง ตรงนี้อยู่ ก็ดึงเพื่อปลดล็อก หัวชาร์จได้นะดึงค้างแล้วก็ดึงหัวชาร์จออก ส่วน MG EP Plus มันจะอยู่ตรง ระหว่างร่องตรงนี้นะครับ มันจะ ค่อนข้างเอาออกยากนิดนึง ต้องถอดฝา ออก เขาจะไม่ มันจะสั้นกว่าตัวนี้ แล้วเขาก็จะไม่มามัดไว้ตรงนี้ให้ มันจะอยู่ระหว่างร่องตรงนี้ครับ ต้องแนะนำว่าเปิดฝาครั้งแรกแล้วหา เชือกหรือ อะไรที่มันผูกแล้วให้มันยาวขึ้นแล้วก็เอามาคล้องไว้ ด้านนอก เพื่อ ให้มันสะดวกใช้งานเวลาฉุกเฉินนะครับ จะ ใช้งานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเสียเวลาเปิด ฝาปิด ห้องเครื่องนะครับ โอเคครับ